ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
กอยค่ะกอย
เฮ็ดจังซั่นน่ะไล่ไปขายแม่ผู้ใดสิเอากอยเขาว่า นั่นล่ะ กอยแห้งก็อยู่พุ่นได้โจมมาเถียง ผู้ใดสิเอากอยก็โทรมาเลยสิเอาไปให้เงินสิเอาให้น้องชายเนี่ยที่ผมมัน นี่มันฝนตกบ่
กอยค่ะกอย
แปดสิบบาท
แปดสิบ บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย